When we were younger, we were never running out of time. As long as we had each other, oh, everything was black and white. Driving in a car, never knowing how far we go. When we were young.
ตอนนี้ Tati Tarot เปิดรับสมัคร Membership รายเดือนแล้วนะคะ จะมี Standard Membership เดือนละ 35 บาทที่สามารถรับชมคลิปได้ก่อนบุคคลทั่วๆไป กับ Premium Membership นะคะ เดือนละ 65 บาทที่สามารถรับชมคลิปได้ก่อนบุคคลทั่วๆไป แล้วก็ยังจะมีคลิปพิเศษสุดๆ ที่จะอัปเดตให้สัปดาห์ละ 2 คลิปด้วยนะคะ รวมไปถึงคลิปที่เป็นอัปเดตตามราศีต่างๆด้วย ยังไงก็มาสมัครตามลิงก์ด้านล่างกันได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ กลับมาเจอกับ Tati Tarot หลังจากหายไปหลายเดือนมากๆเลยนะคะ คลิปทั่วไปก็ไม่ได้ลงเพราะว่าป่วยไปผ่าตัดมาตั้ง2รอบเกือบจะไม่รอดเสียแล้ว หมดเงินไปทั้งสิ้น1 ล้านบาท เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนะคะ ช่วยกันดูโฆษณาหรือ Super Thanks หรือว่าซื้อสินค้าในช่องก็ได้นะคะ ช่วยสมทบทุนเพราะว่าทุนที่มีเงินส่วนตัว <laughs> หายไปกับความเจ็บป่วยหมดแล้วนะแล้วก็จะพยายามทำคลิปให้สม่ำเสมอถ้าไม่ได้เจ็บได้ป่วยนะคะ แล้วก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปรายเดือนของ 12 ราศีนะคะ ประจำเดือนธันวาคม ไม่ว่าจะเป็นลัคนา ดาวจันทร์ดาวอาทิตย์วีนัสหรืออะไรก็ตามที่อยู่ในราศีนั้นๆ คุณก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆหน้าใหม่เนาะยังไม่ได้กดติดตาม รักกันชอบกันก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ เราจะไม่อ่านแพ้เอาใจใครนะ ถ้าใครมาดูช่องเราก็อาจจะมีบางคนที่ไม่ชอบจริต ไม่ชอบหมั่นไส้อะไรก็ว่าไป อันนี้ก็ไม่ว่ากันก็จริตใครจริตมันนะคะ ความถูกใจ แต่ถ้าไม่ชอบก็กดออกไปเลย ไม่ต้องมาด่าให้เสียเวลา มันเป็น toxic ต่อสังคมนะคะ แล้วก็ ถ้าชอบก็กดติดตาม แล้วก็อยากดูดวงส่วนตัวรายละเอียดอยู่ที่ใต้คลิปนะคะ กดเข้ามาดูกันได้เลย แล้วก็อย่าลืมนะ เรามีสินค้าเยอะแยะมากมาย แล้วก็ พร้อมให้เพื่อนๆสนับสนุนด้วยนะจ๊ะ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเข้าเรื่องของเราดีกว่าว่าเดือนธันวานี้นะคะ แต่ละราศีของเราจะมีอะไรอัปเดตกันบ้างเนาะ ค่ะเพื่อนๆชาวราศีธนูทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลัคนาธนู ดาวจันทร์ดาวอาทิตย์หรือว่าวีนัสหรือดาวเคราะห์ดวงไหนๆที่เป็นราศีธนูก็ดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะดูเรื่องการงานก่อนเนาะแล้วก็จากนั้นเราจะมาดูเรื่องความรัก แต่ขอเรื่องการงานการเงินก่อนเลย คลิปนี้ก็ดูได้ตลอดเวลานะคะ มาเจอตอนไหนก็ยังดูได้อยู่เนาะเพียงแต่ว่าเราจะทำออกมาแต่ละเดือนแต่ละเดือนให้มันไม่ซ้ำเท่านั้นเองนะเจอเมื่อไหร่ดูได้เมื่อนั้นก็ยังได้อยู่ มาดูสิว่าการงานการเงินของชาวราศีธนู ธนูธนูธนูเป็นอย่างไรบ้างเอ่ย การงานการเงินของธนู The Lovers Upright มีตัวเลือกนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า และดูว่าจะมีตัวเลือก แล้วก็ Three of Cups ว้าว เนื้อหอมจังเลย เป็นช่วงเวลาที่ใครๆก็อยากให้ร่วมงานด้วย เราก็อยากจะมาร่วมงานด้วยนะคะ เลิศมาก Ten of Pentacles Upright ว้าว ความมั่นคงอยู่ตรงหน้านี้เอง อ่ะ แล้วก็ Five of Wands Reverse ว้าว น่าจะเป็นราศีที่ดวงการงานการเงินโอเคสุดแล้วมั้งเนี่ย ตั้งแต่เปิดมา ประมาณแบบว่า happy go lucky มากเลยนะคะ โอ้ แต่มาติดอยู่ตรงเนี้ย Nine of Swords Upright เดี๋ยวค่อยมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องเครียดด้วยอ่ะ ฮะ Justice อ๋อ <laughs> เริ่มเข้าใจแล้ว กลัวละสิว่าถ้าเกิดใครต่อใครที่อยากร่วมงานด้วยเนี่ย คือเข้ามาเพื่อแบบ เอาเปรียบใช่ไหมอ่ะ เข้าใจละ เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว กังวลนี่เองเนี่ย Four of Cups Reverse ก็เลยคิดว่าบางคนคุณก็ควรที่จะปกป้องตัวเองไว้โดยการปฏิเสธไปก็ดีแล้วนะคะ Eight of Wands Upright ความเจริญก้าวหน้า ดีจังเลย แล้วก็ Six of Wands Reverse โอเค เข้าใจพลังงานมากแล้ว แล้วก็ Ten of Swords Upright โอเค พลังงานของชาวราศีธนูในตอนนี้นะคะ มันอยู่ในทิศทางที่คุณรู้สึกว่า คุณจะทำงานไปชิวๆ จะเลือกทำงานกับเฉพาะบุคคลที่คุณรู้สึกว่าทำแล้วสบายใจ ที่ไม่ได้เน้นเป็นการทำงานเพื่อเอาผลประโยชน์ อย่างเช่นแบบงานประกวด งานชิงรางวัลอะไรอย่างเงี้ย คุณไม่อยากจะทำในตอนนี้เพราะคุณรู้สึกว่ามันกดดัน คุณอยากจะทำงานที่มันสบายๆ ไม่ต้องมีใครมากดดัน ไม่ต้องมีผลรางวัลเป็นตัวการันตี แต่ว่า ทำงานที่มีคุณภาพแต่ก็ enjoy กับมัน เพราะฉะนั้นแล้วเราคิดว่าคุณน่าจะผ่านช่วงเวลาที่ค่อนข้างเครียดมาพอสมควร และก็อยู่ในช่วงเวลาที่ถูกคนอื่นเอาเปรียบมากพอสมควร ตอนนี้คุณก็เลยคิดว่า ขอคุณชิวๆทำงานไปแบบนี้ก่อนน่าจะดีกว่า เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะทำงานแบบไหนก็ตามพลังงานของคุณดีมากเลย แล้วก็ ไพ่ที่เป็นความเจริญก้าวหน้ากับความสำเร็จอยู่ตรงกันด้วย เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เดินหน้าต่อไปเลย ไม่ต้องกังวลว่า ใครจะมาทำอะไร เพราะถ้าคุณปฏิเสธไปก็คงไม่มีใครกล้ามากวนอีกแล้ว แต่เท่าที่ดูนะ คุณเข็ดกับการที่ถูกหลอกใช้ เข็ดกับการที่คุณต้องทำอะไรเยอะกว่าคนอื่น แล้วคนอื่นเขาก็เอาชื่อไปใส่ในกลุ่มด้วย แต่กลับไม่ค่อยช่วยเหลืออะไรเลย อันนี้อยู่ที่คุณเลย เพราะว่าเท่าที่ดูไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะ ดูชิลๆสบายๆ เหมือนแบบเป็นช่วงเวลาที่คุณเลือกได้ว่าคุณอยากจะร่วมงานกับใคร แล้วก็ ไม่ได้อยากร่วมงานกับใคร คือสบายๆเลยว่างั้น ลองดู เราว่ามันโอเคเลยแหละ มากๆด้วยนะ อ่ะ แม่ แล้วก็ ว้าว Five of Wands คุณเบื่อความขัดแย้ง ไม่อยากยุ่งกับใคร ทำงานร่วมกันได้ แต่ว่าไม่อยากขัดแย้งอะ อารมณ์เหมือนแบบ ถ้าตอนนี้ใครจะมาประชันแข่งดีแข่งเด่นกับคุณ คุณขอเซโนไปก่อน เพราะคุณไม่ไหวจริงๆ เราเข้าใจนะคะ Magician อ่ะ ไม่ว่าคุณคิดอะไรก็ตามตอนนี้นะคะ โอกาสที่จะประสบความสำเร็จมีสูงมากเลยทีเดียว เท่าที่ดูก็ไม่น่ามีอะไรเป็นห่วงแล้ว เพราะฉะนั้นรวบรัดตัดตอน เอาแต่เนื้อเนื้อ มาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับจักรวาลมีอะไรอยากจะฝากบอกกับชาวราศี ธนู Sagittarius บ้างนะคะ อ่ะ มาดูซิ คุณแม่เราก็ราศีนี้แหละ ว้าว เขาบอกว่าคุณก็สมบูรณ์แบบในแบบของคุณนั่นแหละ ตัวคุณโอเคแล้ว ดีแล้วค่ะ เพราะคุณก็รู้สึกปล่อยวางขี้เกียจไปแข่งขันกับคนใช่ไหม อ่ะฮะ แล้วก็ เอ้า แมวเรากระโดดลงจากเตียงทำหน้าง่วงๆ <laughs> เขาบอกให้คุณนะคะ อ๋อ ไม่ใช่สิ ไม่ใช่เขาบอกให้คุณ เขาบอกว่า justice ความยุติธรรมต่างๆนานาที่คุณต้องการเนี่ย กำลังจะมาหาคุณแล้ว แล้วมันจะสร้างความ balance ให้ชีวิตคุณแล้วก็ความรู้สึกคุณได้มากกว่านี้เยอะเลย ความสำเร็จอยู่ตรงหน้า ชิวๆเลยใช่ไหม แล้วก็ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องโฟกัสที่ตัวเองละ ใครจะยังไงก็ช่างมันเลย นะคะ ดีมาก ไม่ต้องไปแข่งกับใครหรอก แข่งกับตัวเองก็พอละ แล้วก็มีความศรัทธาในสิ่งที่คุณทำ แล้วความสำเร็จมันจะมาหาคุณเอง ใบสุดท้าย ตั้งคำถามไว้หนึ่งคำถามนะคะ ได้คำถามหรือยัง ได้แล้วเนาะ โอเค คำตอบคือไม่นะคะ ไม่ มา ทีนี้ พักตรงนี้ แล้วก็เรามาดูเรื่องความรักของมังกร โอ้ ไม่ใช่มังกรสิ เราอะตลอดเลย เราจะชอบแบบราศีมังกรกับธนูเขาจะเป็นราศีติดกันใช่ไหม จะชอบพูดผิดพูดถูกอยู่เรื่อยเลย ไม่ใช่มังกร ธนู อุ๊หรือว่าความรักของคุณ คุณดีลกับชาวราศี มังกรหรือเปล่าเอ่ย หรือว่าคุณเป็นคนที่แบบเป็นแบบโซเดียครับที่ ค่อมอยู่ระหว่างมังกรกับธนู อันนี้ก็เป็นไปได้อยู่เนาะ อ่ะ มาดูกันว่า ความรักของชาวราศีธนูจะเป็นอย่างไรบ้าง จะเป็นอย่างไรบ้าง มาดูซิ ดูซิดูซิเสียงเล็กเสียงน้อย นึกถึงน้องโมเน่นะทุกวัน <laughs> น่ารักมากเลย น่ารักน่ารักเราชอบดูน้องเกลกับน้องโมเน่แล้วก็ดูแมวมันทำให้แบบชีวิตเราสดใสเพราะว่าเขาบริสุทธิ์เนาะเด็กๆอะ มาดูซิว่าความรักเป็นอย่างไรบ้างคะ Three of Wands Reverse ดูเหมือนว่าคู่กรณีของคุณรอบางสิ่งบางอย่างให้มันเกิดขึ้นอยู่นะคะตอนนี้ โอ้ย Seven of Swords Upright กว่าจะได้แสดงความเข้าใจความรู้สึกต่อกันนี่มันยากจังเลยนะ Ten of Swords Reverse เนี่ยค่ะเขามีภาระชีวิตที่รอให้มันสิ้นสุดลงอยู่นะตอนนี้ ถ้าเกิดว่ามันยังไม่ได้ดั่งใจคุณยังไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคาดหวังนะคะรอสักนิดนึงเนี่ยเขาก็อยากได้คุณอยู่เนาะ ไม่ใช่ว่าไม่อยากได้อยากได้อยู่แต่ว่ารอแป๊บหนึ่งสิ รอแป๊บหนึ่งสิเพราะว่าภาระชีวิตเยอะมากเลย เราก็ดีอยู่กับคนที่มีภาระชีวิตเยอะนะคนในเครื่องแบบ งานการเขาทำไม่เป็นเวล่ำเวลาคุณขา Six of Cups Reverse ไม่แน่ใจว่าคุณมีคนเก่ากว่านี้ไหมถ้ามีนะเขาไม่อยากให้คุณไปยุ่งเลย แต่ถ้าเขามีเขาอยากจะบอกคุณเหลือเกินว่าไม่ได้คุยกันแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณกังวลว่าเขาจะกลับไปหาคนเก่าไม่มีนะคะไม่ได้คุยกันเลย เขาแค่อยากจะบอกคุณว่าถ้าเขาไม่ได้คุยกับคุณไม่ว่างเนี่ยก็คือไม่ว่างจริงๆเดินทางตลอดเห็นไหมเนี่ย Eight of Wands เดินทางตลอดเลยไม่ว่างเลยนะคะ ทำนั่นทำนี่ตลอดเลย Ace of Wands Upright แล้วก็อยากจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆกับคุณเยอะมากด้วย Three of Swords เนี่ยแล้วกูก็กลัวนะกังวลว่าคุณจะไม่เข้าใจแล้วก็จะคิดเป็นอย่างอื่นแล้วแบบ เข้าใจผิดกันไปใหญ่นะคะ The Moon เห็นไหมเนี่ย คุณขาคนคนนี้อยากจะอธิบายตัวเขาจริงๆนะสำหรับคนที่เข้ามาส่องราศีธนูนะคะสลับสับเปลี่ยนพลังงานกันได้เลยตามเหมาะสมเนาะแม้แต่กระทั่งราศีธนูเองเพราะว่า มันคือการอ่านไพ่โดยรวมเราก็ไม่รู้หรอกว่าฝั่งใดเป็นแบบไหนเอาเป็นว่าคุณก็ลองไปสลับสับเปลี่ยนตามที่คุณคิดว่ามันเหมาะหรือถ้าอยากดูส่วนตัวมากกว่านี้รายละเอียดอยู่ที่ใต้คลิปแอดมาได้เลยนะคะแล้วก็ณจุดนี้เลยเนาะคู่กรณีของคุณเขาก็เจ็บนะเจ็บมากเลยกับการที่แบบต้องมานั่งเดาทางกันว่าเอ๊ะเราจะไปกันยังไงต่อไปทั้งทางที่เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้ไปต่อได้อยากให้มันมีการเริ่มต้นที่มันมี passion เยอะๆซึ่ง passion เขาก็เยอะมากอยากเริ่มต้นมากๆถ้าเขาอยู่ไกลคุณนะคะคนคนนี้อยากมาเคาะประตูบ้านแล้วพาคุณไปทำอะไรสักอย่างอยากมาหาอยากทำอะไรร่วมกันมากๆเลยแต่หลักๆคือตอนนี้มันมีปัญหาคือว่าชีวิตเขาเนี่ยมันอีลุงตุงนางไปหมด ขออนุญาตดูเดี๋ยวว่าปัญหาอีลุงตุงนางที่ว่านี่มันคืออะไรยังไงบ้างแต่มันเยอะจริงๆนะคะเนี่ย Eight of Pentacles Reverse เนี่ยเรื่องงานหลักๆเลย งานการไม่เป็นเวล่ำเวลาเดินทางก็บ่อย ไม่ได้อยู่เป็นที่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็ Four of Wands อะไรก็ยังอยากไปต่ออยู่ ใจเย็นๆนะ ถ้าเป็นแฟนกันไปแล้วก็อยากจะเป็นแฟนต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็ให้มันจริงจังมากขึ้น ไม่ได้อยากหายไปไหนเลย แต่ว่ามันมีปัญหาชีวิตเยอะจริงๆนะคะเนี่ย Magician เนี่ย พยายามทำอยู่อธิษฐานทุกวันเลย ขอให้ความรักประสบความสำเร็จเถอะขอให้แบบชีวิตยุ่งเหยิงเนี่ย มันจบลงสักที แม่ทีนี้อยากรู้จังเลยว่าเขามีอะไรที่อยากจะฝากมาบอกกับคุณนะคะ มังกร ธรรมดาแหละค่ะ เราว่าเราก็ใจแข็งประมาณนึงนะ พอเราดีลกับคู่กรณีที่เขาไม่ค่อยมีเวลาเราก็งอนเหมือนกันนะ ทั้งๆที่เราก็เข้าใจงานเขานะคะ มันเป็นธรรมชาติ ถ้ามันมีความรู้สึกต่อกันน่ะ ยกเว้นแต่ว่าจะไม่มีความรู้สึกเราก็ช่างมึงเลยค่ะ ถูกไหม <laughs> อ่ะแม่ โอเค เขาบอกว่าข้อเสียของเขาอีกอย่างคือแบบเขาก็ หูหนวกตาบอด ทั้งๆที่เขาก็รู้นะว่าเขาทำคุณเจ็บ แต่ก็ยังตะบี้ตะบันอยู่นั่นแหละ ไม่หาเวลาให้เลยคุณรู้ไหมก่อนที่เราจะคลิปคุณเนี่ย เราไปเจอโพสต์นึงใน Facebook แล้วเราก็ส่งไปให้คู่กรณีเราดู มันเขียนว่าถ้าเขาแคร์คุณจริงๆ เขารักคุณเนี่ยนะ เขาจะหาเวลาให้คุณถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีเวลาก็ตาม เพราะอะไร อ๋อลืมบอกแล้วคู่กรณีก็ตอบกลับมาว่า เหมือนผมใช่ไหมครับ เราก็คิดในใจก็ใช่ <laughs> เพราะฉะนั้นนะคะ เนี่ยเขาก็จะพยายามอยู่คุณไม่ใช่เขาไม่พยายาม แต่ก็มันก็แล้วแต่กรณีไปนะคะ มันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนเนาะ นี่เห็นไหมเขาบอกเขารักคุณมากเลยเนี่ย เขารักคุณมากๆเลย แต่เขาไม่มีเวลาจริงๆ ปัญหาคือเวลาค่ะ นั่นไงเขาบอกว่าเนี่ยณเวลานี้เลยตัวเขายังผูกติดอยู่กับวิบากกรรมงานการที่เขาต้องไปจัดการอยู่เนี่ย แล้วถ้าเกิดคนคนนี้มีคู่ของตัวเองอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มาปิ๊งปังกับคุณ วิบากกรรมที่เขาหมายถึงก็คงจะหมายถึงคู่เขานี่แหละด้วยเนาะ โอ้ยมันยากจังเลย จนเราแซวคู่กรณีเราว่าอะไรรู้ปะ feel เหมือนแบบเราเป็นเมียน้อยอะ <laughs> แล้วเขาเป็นแบบแอบเมียมาหา มาแป๊บหนึ่งก็ไปนึกออกไหม5 นาที10 นาทีก็มีนะ เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามทำความเข้าใจเขาจะได้ไม่ต้องงอนนะคะ เนี่ยเขาก็พยายามสลัดตัวเองออกจากบ่วงนี่อยู่คุณคะเราเริ่มคิดไปแล้วว่าคนคนนี้น่าจะมีคนของตัวเองอยู่แล้ว แล้วก็มามีคุณด้วย คุณอาจจะรู้หรือคุณอาจจะไม่รู้ตรงนี้เราก็ไม่ทราบแต่หลักๆงานก็เยอะด้วยเช่นกันภาระเรื่องงานเนี่ยนะ อ้าวต่อจ้า โอ้เขาบอกคุณคือคนที่ใช่คนเดียวเลย คนเดียวมีแค่คุณคนเดียว เขามาแก้ตัวว่าเขาไม่ได้มีใครหรอก วิบากกรรมหลักๆคืองาน โอเค งานก็งานนะคะ มา ทีนี้มาดูกันเลยว่า ไพ่ Romance Angels มีอะไรอยากจะแนะนำบ้างนะคะ มาดูเสียปุ๊บว้ายเคมีแรงมากเลย เคมีตรงกันสุดๆแบบนี้จะไปไหนรอดล่ะ ที่ตอนนี้ไม่ได้เจอหรืออะไรถ้าห่างไปเนาะทำงาน ไม่มีเวลาไปทะเลทลายหรอกค่ะ เราไม่เข้าใจพวกผู้ชายเจ้าชู้เลยนะว่าเขาเอาเวลาที่ไหนไปเจ้าชู้นักหนา งานก็ทำทั้งวันก็เหนื่อยแล้วอะอ๋อใช่ เราไม่เคยดีลกับคนทำงานแบบปกติอย่างนี้ไงแบบออฟฟิศอะไรเงี้ย เรามีแต่หนุ่มในเครื่องแบบที่ไม่เคยมีเวลา เป็นปกติมาเจอกัน เพราะฉะนั้นไอ้กรณีอย่างเงี้ยอาจจะเป็นเหมือนที่เราพูดไปก็ได้นะคะ คือเวลาทำงานไม่เป็นเรื่องเป็นราวเลย แล้วคุณก็อย่าไปควบคุมอะไรมากปล่อยให้มันเป็นไปค่ะ บางสิ่งบางอย่างมันก็ยังแก้ไม่ได้จริงๆเนาะ อย่าไปคิดเยอะด้วยนะ ใช้สัญชาตญาณดูนะ แล้วถ้าอยากดูส่วนตัวก็อย่างที่บอกไปนั่นแหละมาได้เลย แล้วก็ทุ่มเทสักนิดนึงนะคะ ความทุ่มเทในที่นี้อาจจะไม่ได้หมายความว่า คุณต้องไปลงทุนทำนั่นทำนี่หรอก แต่ทุ่มเทเพื่อที่จะเข้าใจในบริบทชีวิตของเขา เท่านั้นเลย หรือถ้าเป็นคุณเนี่ยที่ไม่ว่างเนี่ยไพ่อยากให้บอกให้คุณว่าทุ่มเทบ้าง ถ้าเธออยากให้ความสัมพันธ์นี้มันไปรอดเธอก็ต้องทุ่มเทบ้าง หาเวลาก็เป็นไปได้ แม่ขอไพ่ใบสุดท้ายนะคะ ฮึบ โอ้ยความรักอยู่ตรงนี้ เขาอายุน้อยกว่าคุณหรือเปล่าเนี่ยนะ ถ้าไม่น้อยกว่านั่นหมายความว่าประสบการณ์ชีวิตเรื่องความรักน้อยกว่ามากๆเพราะไม่มีเวลาเลยทำแต่งาน <laughs> โอเคนะคะแซคธนูเอาเป็นว่ารักกันชอบกัน อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่ดูโฆษณา Super Thanks สนับสนุนสินค้าทางช่องกดติดตามกดไลค์ทุกสิ่งอย่างเลยแล้วเดี๋ยวอย่างไรซะ เราเจอกันคลิปต่อไปก็แล้วกันนะคะ บ๊ายบาย
วันนี้ Tati Tarot มีสินค้ามานำเสนอค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบอะไรหอมๆนะคะ อย่างเทียนหอมอะไรแบบนี้เนาะวันนี้เราก็มีมาให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ อันนี้เป็น wax melt นะคะ wax melt มีหลากหลายกลิ่นหลากหลายแบบมากเลยนี่ก็ใช่ แล้วก็ อันนี้ด้วยจะมาในรูปแบบเหมือนช็อกโกแลตนะคะ มาซื้อได้เลยนะคะ มีเยอะมากมายเลย แล้วก็อันนี้อีกเป็น wax melt มีเยอะหลายกลิ่นนะคะ แต่ละคอลเลกชันมีอยู่ประมาณ 8-9 กลิ่น แล้วก็ อันนี้เป็นเทียนหอมซ่อนข้อความจากจักรวาลนะคะ เป็นข้อความที่ให้กำลังใจเหมาะกับสถานการณ์ต่างๆในชีวิตของคุณเนาะ อันนี้นะคะสามารถเป็นของขวัญให้เพื่อนๆก็ได้ด้วยนะ จุดไปสักพักหนึ่งแล้วเขาก็จะมีข้อความขึ้นมาเป็นข้อความให้กำลังใจต่างๆ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นเทียนหอม The Fortune เขาจะมีสีซ่อนอยู่ข้างใน จุดไปจุดมาจะมีสีต่างๆเกิดขึ้นมานะคะ อย่างที่บอกไปคือ สีน้ำเงินนะคะ จะเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ที่เป็นเรื่องดีๆ สีแดง ความรักแท้ก็เริ่มจะเข้ามา แล้วก็สีดำนะคะ จะเกี่ยวกับเรื่องการเงินที่ดีๆ เพราะฉะนั้นอยากได้มาซื้อไป มันก็จะเป็นเทียนเสี่ยงทายแหละ อย่างที่บอกจุดเราก็จะมีสีให้เลือกนะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเทียนสำหรับราศีต่างๆ มีครบทั้ง 12 ราศีนะคะ พร้อมหินบำบัดข้างในด้วยนะ มีครบเลย อันนี้เป็นเทียนหอมซ่อนข้อความเช่นเดียวกันนะคะ จะเป็นข้อความจากเขาคนนั้นถึงคุณ เป็นในรูปแบบคล้ายๆกับ pick a card อะค่ะ แต่จะไม่ได้เป็นเทียนหอมในรูปแบบที่ว่า เราเลือกข้อความเราส่งไปให้คนนู้นคนนี้นะ ไม่ใช่ อันนี้เขาจะเป็นในรูปแบบที่ว่า เหมือน pick a card เลยว่าที่คุณจุดไปเนี่ย คนที่อยู่ในใจของคุณเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณเนาะ ส่วนอันนี้เทียนหอมบอกรักนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูด้านในแป๊บหนึ่งเนี่ยจะเป็นหัวใจอย่างนี้นะคะ เป็นเทียนหอมบอกรัก เพราะว่าข้างในเขาจุดไปแป๊บหนึ่งจะมีข้อความบอกรักขึ้นมาให้ ข้อความเลือกไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราทำมาแล้วเรียบร้อย แต่รับรองว่าเป็นข้อความจริงๆนะสำหรับอันนี้ใครที่ชอบข้อความซุกซนซุกซนหน่อย เทียนหอมสีดำนะคะ อาจจะเหมาะสำหรับสาวๆซื้อให้หนุ่มๆหรือว่าหนุ่มๆซื้อไปจุดเองก็ได้กลิ่นหอมมาก ข้อความมีให้เลือกเยอะเลยนะคะ เนี่ยเลือกได้จะเป็นข้อความที่ซุกซนซุกซนหน่อย อันนี้สำหรับหนุ่มๆที่อยากซื้อให้สาวๆหรือสาวๆซื้อไปจุดเอง หรือแม้แต่กระทั่งซื้อไปเป็นของขวัญเพื่อนก็ได้อีกนะคะ โอเค ยังไงก็อย่าลืมมาสนับสนุนกันนะคะ มีอีกมากมายหลายแบบเลยใน Shopee ลิงก์อยู่ด้านล่างแล้วนะคะเพื่อนๆ
อย่าลืมกดติดตามนะคะ อ่อน ทำหน้าอ่อน <laughs> มีหลายคนบอกว่าหลงดวงตาเพราะฉันต้องใช้ดวงตาอ่อน อย่าลืมติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่ดูโฆษณาให้จนจบด้วย แล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมีไพ่ใหม่ๆ มานำเสนอนะคะ เป็นไพ่ Affirmator ไพ่ Oracle ข้อความที่ช่องเราทำขึ้นมาเองนะคะ มันก็จะมีตอนนี้นะ มีทั้งหมด 3 แบบเลยนะคะ แบบแรก Unspoken Love Message เป็นไพ่ข้อความจากเขาคนนั้นถึงคุณนะคะ อันนี้จะเป็นฉบับภาษาอังกฤษนะ กล่องก็จะประมาณนี้เนาะ ไพ่สำรับนี้มีทั้งหมด 63 ใบนะคะ ข้อความก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นภาษาอังกฤษ มี 63 ใบราคา 639 บาทนะคะ น่ารัก ฮะอันนี้ด้านหลังไพ่เนาะ ส่วนด้านหน้าก็จะมีข้อความประมาณนี้นะคะ แล้วก็สำรับที่ 2 นะคะ จะเป็น Let Love Lead Message Cards อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลังกล่องก็คือการ์ดข้อความที่ประกอบไปด้วยความในใจจากเขาคนนั้นจำนวน 63 ข้อความใช้ประกอบในการเปิดไพ่ทาโร่หรือเพื่อความบันเทิง หรือดูกับเพื่อนฝูงอะไรก็ว่าไปเนาะ หน้ากล่องก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นน้องเหมียว อันนี้ก็มี 63 ใบเหมือนไพ่ข้อความภาษาอังกฤษ แต่ว่า ข้อความภาษาไทยกับภาษาอังกฤษจะไม่เหมือนกันนะคะ ข้างในก็จะประมาณนี้ ข้อความจะประมาณนี้นะ63 ใบเหมือนกัน ขนาดเท่ากันด้วยนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังไพ่ก็จะเป็นรูปน้องเหมียว ถือหัวใจน่ารักน่ารัก ส่วนอีกสำรับหนึ่ง จะเป็น Mend and Move On Message Card ก็คือไพ่ให้กำลังใจหรือเป็นไพ่ข้อความจากจักรวาล แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากจะบอกคุณนะคะMend and Move On ก็คือไพ่ 365 วันของการรักตัวเอง คือการ์ดข้อความที่ประกอบไปด้วยความสร้างกำลังใจจากจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จำนวน 63 ข้อความนะคะ ใช้ประกอบในการเปิดไพ่ทาโร่หรือเปิดเพื่อให้กำลังใจตัวเอง หรือเปิดดูกับเพื่อนๆก็ได้ด้วยเนาะ อันนี้ด้านหลังกล่องนะคะ ก็จะประมาณนี้ด้านหน้ากล่องก็จะเป็นรูป คนนอนกอดอยู่กับแมวเหมียวฟังเพลงใช้ชีวิตมีความสุขเนาะ แล้วก็ไพ่ก็หน้าตาจะประมาณนี้นะคะ ข้อความเป็นภาษาไทย ไพ่ทั้ง 3สำรับข้อความไม่เหมือนกันนะคะ ไม่เหมือนกันเลยทั้ง 3สำรับก็จะแตกต่างข้อความกันไป น่ารัก ราคาเท่ากันนะคะ 63 ใบราคา 639 บาทเท่ากัน ด้านหลังก็จะประมาณนี้เนาะ โอเคนะคะ ถ้าสนใจติดต่อไลน์ ทักมาเลยนะคะ สั่งซื้อได้เลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยเนาะที่สนับสนุนกันมาโดยตลอด แล้วก็เดี๋ยวจะพยายามทำไพ่แบบใหม่ๆออกมา ตอนนี้กำลัง ทำไพ่ทาโร่อยู่แต่ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวคิดว่าเร็วๆนี้คงจะมีออกมาให้ชมกันนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะสำหรับการสนับสนุน บ๊ายบายค่ะ